สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pamperzyy อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่ที่ลอนดอนเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำกิจกรรม เป็นที่ฮอตฮิตในลอนดอนในช่วงคริสต์มาสนะคะ นั่นก็คือเล่นไอซ์สเกตนั่นเอง วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
Hi ผมชื่อโกะนะครับ
ขอ
<laughs>
อันนี้เป็นน้องนะคะ เป็นคนลาว
ครับผม
น้องพูดไทยได้
ใช่ ใช่พูดไทยได้ครับสบายดีครับ
สบายดี
<laughs> แล้วก็เหมือนเดิม คนเดิม
ใช่
เพราะมีกันอยู่แค่นี้ <laughs> โอเค
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปตรงไอซ์สเก็ตก่อนเพราะว่าเวลามันไม่ทันละ
เดี๋ยว ใช่ เราจองไว้4 โมง แต่ตอนนี้บ่าย 3แล้ว นี่นะคะ เราต้องนั่งไปลงสถานีนี้ Battersea Power Station ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของรถไฟใต้ดินที่ลอนดอนนะคะ ก็คือจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ก็ระหว่างที่อยู่ในนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ต้องทำใจนะคะ นั่งไปรอจนกว่าจะถึง ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วคะ
อยู่กันที่ Battersea Power Station นะครับ
ใช่
ซึ่งนี่มันคือนี่เห็นไหมทุกคน
ข้างหลังนี่เอง
ซึ่งไอ้ Battersea Power Station มันเคยเป็นโรงงานไฟฟ้าถ่านหินมาก่อนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเลิกทำกันละ คือเลิกทำปุ๊บเขาไม่ได้ใช้พื้นที่ไปเสียเปล่า เขามาทำเป็นมอลล์ทำเป็นห้างเป็นอะไรพวกนี้
ข้างในก็จะเป็นห้างมีร้านค้า ร้านอาหาร
ใช่ ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเทมส์เลยนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
นี่ก็คือ Battersea Power Station ช่วง Christmas Market นะครับ ก็ดูทุกคน
เขาจะมีอาหารอะไรอย่างนี้ด้วย
นี่จริงมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย มันถือว่าใหญ่นะ
ใช่
นี่เป็นไอซ์สเก็ตกลางแจ้งครั้งแรกของผมนะ ซึ่ง
ส่วนใหญ่เราจะเล่นในห้างเนาะ ถ้าเป็นที่ไทย
ใช่แล้วก็นอกจากที่จะมีไอซ์สเก็ตมีเมื่อกี้เป็นชิงช้า แล้วก็มีนี้นะครับ ของเด็กเล่นเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ย
ก็กิจกรรม
นี่มันเป็นปลากระป๋อง
เล่นไหมมึงเล่นไหม
เอาเปล่าเอาเปล่า
ฮะ
เอาเปล่า
มึงปาโดนปะล่ะ
ไม่ผมว่าเล่นนะนะ
เฮ้ยน่ารักเกิน มันมีตรงนู้นด้วยม้าหมุน เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูปื๊ดนี่ครับ น่ารักมาก เดี๋ยวเราเข้าไปต่อคิว
เล่นก่อน
เล่นก่อนนะครับ เราซื้อตั๋วมาละ
พอเข้ามาข้างในนะคะเราก็แจ้งไซส์รองเท้า
ซึ่งเราก็ได้รองเท้าสีเดียวเนาะสีน้ำเงิน คุณรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ใส่รองเท้า <laughs> ตื่นเต้นไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะ
แล้วคุณล่ะครับ
รู้สึกตื่นเต้นอะ
เป็นครั้งแรกของคุณหรือไม่
ใช่ใช่ครั้งแรกผมอะ
เป็นครั้งแรกที่เล่นไอซ์สเก็ตแล้วเรามาดูกันว่ากี่แผล
ใช่
แต่ว่าคงหนาแน่นเนาะรองเท้าโอเค
ใช่หนาแน่น
เฮ้ยแม่งเข้ากับเสื้อมึงเลยว่ะสีอ่ะ
สีเดียวกัน
จริงเหรอ
เออสีเดียวกันเลย ดูดิ
แมทช์เลยเปล่า
เออเท่เว้ย เออเดี๋ยวรอเจอกันตรงนู้นนะครับ
เฮ้ยเหรอไง
เฮ้ยไอ้กอมึงทำอะไรอ่ะ ทำไมมึงถ่ายไม่ไปอ่ะ เฮ้ยน้อง
พี่จะทำยังไงวะ
มึงต้องดันดันดันเพนกวินไปข้างหน้ามึงด้วยดิ เออแล้วมึงก็ถ่ายไป นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้
ทำไมผมถ่ายไม่ให้ไปไหนวะ
นู้นไปฉิวเลย
โอ๊ยหน้าม่วง
หน้าม่วงมากไฟ ผมบอกเลยไม่มีคนไม่มีคนเลย
ใช่รอบรีนะเราจองเวลานี้มา
รอบแบบใช่รอบแบบดีมาก เพราะคนน่าจะไปแห่กันไปตรงไฮพาร์คนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเนาะวันนี้ Winter Wonderland นะครับ เดี๋ยวเราไปกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทางเข้าแล้วอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ คนเยอะมากแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ โอเค
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ถึงทางเข้าแล้วนะครับ Green Gate เนาะสำหรับบัตรทั่วไป แล้วก็ไอซ์ลิงสีฟ้าคือสำหรับให้ <laughs> นี่ครับ โห งานใหญ่มากทุกคนดู
ทุกคนคะมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มากแล้วมันก็มีแบบทั้งของขาย
ใช่
เครื่องเล่นคือเครื่องเล่นเยอะมาก
ของเล่น ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
ค่าเข้าคนละ 5.5 ปอนด์นะคะเดินมาได้นิดหน่อยเราก็ตอนแรกจะหาอะไรกินนะคะแต่ว่าพอเดินมาเจอตรงนี้มันก็จะมีโซนแบ่งเป็นอีกโซนหนึ่งคือเป็น christmas market ข้างใน
เป็น นี่ครับเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูเนาะนี่
ตลาดคริสต์มาสอ่ะ
Angel Christmas Market เป็นตลาดคริสต์มาสนั่นเอง คือมันมีหลายโซนมากทุกคนมันมีโซนที่เป็นของเล่นเป็นเครื่องเล่น โซนที่เป็นของกิน โซนที่เป็นแบบตลาดเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นขายของอะไรอย่างงี้
feel อีก feel หนึ่ง ใช่ ก็ มาวันธรรมดานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่คนเวลาเล่นอะไรก็ได้ไม่ต้องต่อคิว
ใช่ ถึงพวกเราอาจจะไม่ได้เล่นเนาะใช่ไหมไอ้น้องรัก
ใช่ กลัวกลัวครับ
อะไรนะ
กลัวกลัว Why?
<laughs> ไอ้ชาย
มาดูเฉยๆมาดูเฉย
เออ
ตัดสินใจกินอะไรคะ
เป็นเคบับหรือเปล่าเขาเรียก ใช่ เป็นมันมี lamb กับ chicken เราเลือก chicken ไป
ได้มาแล้วค่ะ
ทำไมมันดูไม่น่ากินเลยวะเฮีย
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนโรตี
เหมือนแป้งแบบแป้งโตเกียวอ่ะ
อร่อยไหม
เครื่องเทศยังไงเนี่ย
นันบอกว่าอร่อยนะคะ ทุกคนก็ มาลองกันได้
ได้
ชิ้นใหญ่มาก
ทำไมมันใหญ่กว่าขนมปังวะกูเพิ่งเคยเห็นว่ะ
น่าจะร้อนนะ
อร่อยไหม เดี๋ยวพอได้
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยเหรอ ก็
เป็นรสชาติอะไรหมูหรือว่าไก่
ทั่วไปอ่ะ ชีสมันเป็น
อ้าวชีสไม่เอาแล้วกู
เบคอนน่าจะเป็นหมู
ดูนะดิชีสเต็มเลยไม่ไหว
ฮะน่าใส่ชีสด้วยเหรอ
ไม่มันใส่เองเขาต้องมีชีสใช่ไหม มันมีชีสนี่ข้างในอ่ะใช่ปะ
ก็ไม่รู้
มันกินยังไงไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้สึก
ที่สามของวันนี้
เป็นเฟรนช์ฟรายชีสค่ะชีส
นี่ครับ น่ากินมาก นี่ครับ
นี่คือ signature ของงานนะคะ ต้องกิน คือชูโรส เราเลือกแบบที่มีช็อกโกแลต
น่ากินดี Enjoy ไหม ลองกินดูดิ
Enjoy เพราะของกินเอาจริงปะ
งำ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 ดีปะโหตาเหลยละ ดีดีดีแน่นอนแสดงว่า
อร่อยมาก
ต้องลอง เท่าไหร่
เออเท่าไหร่วะ
เมื่อกี้ถ่ายไปเท่าไหร่ไม่รู้
9 ปอนด์9 ปอนด์
อ๋อ 9 ปอนด์อุ้ยแพงนะ แพงมาก 9 ปอนด์ เกมแรกที่เรามาเล่นวันนี้นะครับ เราส่งหนุ่มประจำหมู่บ้านเราไปเล่น 5 ปอนด์อ่ะได้10ห่วงนะครับให้เข้าหนึ่งอันก็ได้เลย ไอ้ก็มึงมีโอกาส 10 ครั้งนะเว้ย
ลองดูครับ
ลูกแรกนะครับ โอ้โห ไม่มีความใกล้เคียงเลย อุ้ย ไอ้กอเกือบกอ เฮ้ยขอโยนอันหนึ่งนี่ไอ้กอ
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นะ
เหมือนเอาเงินไปละลายน้ำยังไงไม่รู้
เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้มันต้องโยนแบบเมื่อกี้มันต้องโยนแบบเมื่อกี้เว้ยไม่ต้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเกือบ โอเคเงิน 5 ปอนด์ปิว
แต่ถ้าได้นี้เลยนะมินเนี่ยนอ่ะ
ต้นห่วงลุ้นรับรางวัลนะคะ
One ring over the block to win today.
โอ้ยไก่นะ
Game anyone can win anyone.
ไม่ได้
One
เกือบมากเกือบแล้ว โอ้ย จบแล้วค่ะ เนื่องจากเราเดินมาเราเห็นคนได้เยอะมากนะคะเราเลยตามมาเล่นดู โยนให้โดนไอ้แผ่นนั้นแล้วให้มันเด้งกลับมานี้
ใช่
ซึ่งมันเป็นบอลแบบ มันจะเด้งอ่ะทุกคน
เฮ้ย
อะไรห้ามทำไม้ตกเหรอ
ห้ามทำให้ไม้ตก ใครดูอะไรที่
หุยนิดเดียว นัด ต้องได้กี่อันอ่ะ หุยนิดเดียวเอง เสียดายจังน้องน่ารักอยากได้ โอเคค่ะ ทุกคนก็ได้ชมบรรยากาศ
ของ Winter Wonderland ยามค่ำคืนของลอนดอนกันแล้วนะครับ ช่วงคริสต์มาสนั่นเอง
งั้นก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
โอเค เยี่ยมมาก ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปหาคอนเทนต์ทำกันต่อเรื่อยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย